เดียวกัน
อ๋อเหรอ แล้วตอนที่เขาจับตัวเองขึงพืชแล้วก็กรอกน้ำมันนั้นน่ะลืมไปแล้วหรือไง
อ๋อ สถานการณ์มันพาไปจ้า
ไปน้ำขุ่นๆเท่านั้นเอง
ไปน้ำใสก็โดนระเบิดสิชมัวอุ้ย
แม่อังขอดูหน่อยนะเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับอยากเห็นจริงๆเลยป่ะนะ
ฉันไม่มีฉันไม่รู้แล้วฉันก็ไม่สนใจอะไรด้วย
นะ นะ เอาดูสิ ปิดประตูไล่เลย ยาย ยายขอดูหน่อยนะอยากจะเห็นจริงๆเลยเขาเลยก็ว่ามันสวยงามทั้งเสื้อผ้าแล้วเครื่องประดับทองหยองมุกมึกอะไรนะจ๊ะ
อยากเห็นเหรอ
อยากจ้า
ช่วยยกขาหน่อยสิ
โอ้ได้สิแหมแค่นี้เองนะยาย
เอานี่
พ่อ
อยากดู
อยากเห็นของญี่ปุ่น เห็นของไอ้บัวก็แจ่มเลย
นี่ ยุกุ ไม่พักผ่อนบ้างเลยเหรอ
แบบเรือน่ะ ผมพยายามจะแก้ไขให้เป็นเรือลำเลียงพลน้ำตื้นให้ได้ แทนที่จะเป็นเรือลำเลียงอย่างเดียว
ผอมไปนะ แผลที่หลังเป็นยังไงบ้าง
หายแล้ว
ท่านแม่ทัพให้ผมมาเตือนคุณว่า คุณยังไม่ได้ไปพบกับคณะทูตวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่อง
ผมเบื่อที่จะฟังเขาพูด เขาพูดแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง
หลังจากงานมั่น ได้พบกับคู่มั่นบ้างหรือยัง
ยัง ผมไม่ว่าง ต้องจัดการแบบเรือให้เสร็จ
เดี๋ยวเรื่องงานมาอ้างหน่อยเลย หาเวลาไปพบเขาบ้าง
ผมไม่ว่างจริงๆ
แต่คุณรักเขาไม่ใช่เหรอ
แล้วมันช่วยอะไรได้บ้างอะ ฮิเดโกะ ดวงอาทิตย์ที่นำทางให้ความอบอุ่นก็จริง แต่ถ้าเราเข้าไปใกล้เธอมากแล้วก็ เราอาจจะถูกความร้อนของความเกลียดชังแผดเผาเอาก็ได้
แต่บางครั้ง ดวงอาทิตย์ก็ยังลงได้เพราะความรักนะ
แต่คงไม่ใช่ดวงอาทิตย์ดวงนี้แน่ ฮิเดโกะ เกลียดผมเกินกว่าที่จะถูกทำให้เย็นลงได้
หรือสาเหตุเป็นเพราะว่า พ่อของเขาเป็นเสรีไทย คุณไม่สงสัยบ้างเลยเหรอ ว่าทำไมทางกองทัพ ถึงได้อนุมัติให้คุณแต่งงานระหว่างสงครามง่ายนะ หรือว่าคุณจะไม่สงสัยเลยเหรอ ว่าทำไมถึงได้มีคณะทูตวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ยายอัง ยายอัง
ค่ะ
มีคนมาหาลูก
บอยเขากลับไปก่อนได้ไหมคะหนูยังไม่อยากเจอใครนะคะ
ยายอัง หนูจะเก็บตัวอยู่ในห้องตลอดไปไม่ได้หรอกนะลูก หนูต้องยอมรับความจริง หนูจะหลบหน้าทุกคนไปไม่ได้ตลอดเวลาหรอก
ใครมาหาหนูคะแม่ พวกญี่ปุ่นหรือเปล่า
อืม
โกโบริมาเหรอคะ
ถ้าอยากเจอเขาล่ะทำไมไม่ไปหาที่อู่ล่ะ
ใครบอกว่าหนูอยากเจอล่ะคะ แล้วตกลงใครมาคะแม่
สบายดีเหรอหนูอัง วันนี้ตอนกลางวันหมอได้คุยกับโกโบริ เขาบอกว่า เขาไม่ค่อยได้แวะมาที่นี่เพราะเขางานยุ่งมาก
หมอไม่จำเป็นต้องบอกหนูหรอกนะคะ
โกโบริเป็นคนมีสองธาตุที่ตรงกันข้ามอยู่ในตัวเอง เขาเองก็แยกแยะไม่ออก ทั้งความอ่อนโยน กับความเข้มแข็ง หรือแม้กระทั่ง ความรัก และความทรนง เขาเหมือนหนู อังสุมาริน
กรุณาอย่าเอาหนูเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยได้ไหมคะ
ธาตุแท้ของหนูเหมือนโกโบริ หนูชอบเอาทิฏฐิมานะมาบังหน้า ทำไมหมอจะไม่รู้ อันที่จริงใครๆก็รู้
พอเถอะค่ะ นี่หมอมาเรื่องแค่นี้เองใช่ไหมคะ
บางครั้งความใจแข็งก็มีข้อดีเหมือนกัน แต่เราไม่ควรจะใช้กับคนที่เรารัก
ใครรักใครคะ หนูมีวนัทอยู่แล้ว หมอเองก็คงจะจำวนัทได้นะคะ
เขาเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่สงครามก็คือสงคราม โทษใครไม่ได้
สงครามไม่ได้เกิดขึ้นเองนะคะทำไมจะโทษใครไม่ได้ ถ้าหนูจะรักใครขึ้นมาสักคน คนคนนั้นต้องเป็นวนัทค่ะวนัทเท่านั้น ไม่มีวันเป็นคนอื่นไปได้ ไม่มีวัน
คืนนี้อากาศดีนะ เหมาะที่จะคิดถึงใครสักคน
หนูจะคิดถึงวนัทค่ะ
ถ้าอย่างนั้น หมอจะไม่กวนหนูละ หมอจะปล่อยให้หนูคิดถึงคนที่หนูรักต่อไป
ว่าแต่หนูยืนยันกับหมอได้ไหม ว่าคนที่หนูคิดถึง คือวันนัทจริงๆ
ค่ะ
ซาโดโอเกซะ เป็นเพลงพื้นเมืองของชาวญี่ปุ่น ที่หนูกำลังได้ยินอยู่
ขอโทษนะคะ หนูไม่ทันได้ฟังนะคะ หนูกำลังคิดถึงวนัทอยู่